อันนี้นะจ๊ะ ที่สตรอเบอรี่ตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วจ้ะ นี่ โอ้ย มีสุกด้วย <coughs> โอ้ย มีสุกแล้ว กำลังน่ากินเลย <laughs> สุกได้หลายอยู่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็คงสุกได้กินหลายลูกเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ สวนสตรอเบอรี่ <laughs> เล็กๆ ของหนูเองจ้ะ โอ้ย มีหลายลูกเลย นี่นะจ๊ะ หลังจากที่หนูไปเที่ยวมา โอ้ย ดอกไม้ก็บานใหญ่เลยจ้ะ ดู บานไม่หยุดเลย <laughs> นี่จ้ะ บานใหญ่แล้วจ้ะ ดูนะจ๊ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกเลย หนูยังไม่ได้ปลูกเลย ดูผัก ผัก โอ้ย ผักชีก็ขึ้นดอกแล้วก็คงกินไม่ได้แล้วแหละ แก่แล้วแหละ โอ้ย ก็คงเอาเมล็ดปลูกปีหน้าเลยจ้ะ อันนี้เป็นผักชีของสามีปลูกนะจ๊ะ ต้องดูแลให้เขาด้วย <laughs> ถ้าเขากลับมาจากทำงานแล้วผักชีก็ตาย คือหนูจะโดนตี อันนี้เป็นผักพวกกวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้อะไรแบบเนี้ย หนูจะเก็บเมล็ดมันไว้ปีหน้าจ้ะ โอ้ย ออกเยอะเลยเมล็ด นี่นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย เต็มไปหมดเลย ไม่ได้อยู่บ้านแค่ 3 วัน ผักออกดอกเต็มบ้านเลย <laughs> เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด โอ้ย อันนี้ดอกหอมกำลังบานสวยงามมากเลยจ้ะ ดู โอ้ย อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกสวยมากเลยอะ ดอกสีสวยมากจ้า สวยงามมากเลย กำลังออกดอก อันนี้เป็นต้นไช่อะจ้ะ ขึ้นช่ายอะจ้ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด ที่ว่าใส่ยำอะจ้ะ โตแล้ว เดี๋ยวจะตัดมายำสักหน่อย นี่กวางตุ้งฮ่องเต้ที่แยกปลูกก็กำลังโตพอดีเลยจ้ะ ดูนี่ ใบสะระแหน่ <laughs> ไม่ต้องปลูกมันขึ้นของมันเองอะจ้ะ นี่ <laughs> ขึ้นธรรมชาติตามแบบนี้เลยจ้ะ นี่ก็ พอไม่ได้ดูสัก 2-3 วันเราก็แปลกตา อันนี้จะเป็นอะไรนะ แรดิสจ้ะ ลูกแรดิสกำลังดี อาทิตย์หน้าจะกินสักกับปลาแซลมอนสักหน่อย นี่นะจ๊ะ สวนผักเล็กๆ ของหนูนะจ๊ะ อยู่แบบธรรมชาติจ้ะ นั่น สวนสตรอเบอรี่หนูก็ อันนี้ปลูกเล่นๆนะจ๊ะ ก็มีลูกอยู่แต่ไม่สวยอะ มันเหมือนคงไม่ได้กินหรอกมั้ง เป็นเอาแค่ดอกแล้วแหละ อันนี้ก็เมล็ดก็เก็บไว้ปีหน้าแบ่งแจกเพื่อนบ้านบ้าง แจกเพื่อนที่รู้จักกันใช้บ้าง อันนี้ดอกลิลลี่ ดอกไม้กำลังจะบานแล้วนะจ๊ะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้อย่าง <laughs> นี่นะจ๊ะ สวนผักเล็กๆของหนู ดูในติ้วหูจ้ะ ผักโตไวมาก หนูไม่อยู่บ้านดู อันนี้ต้นพริกของหนูกำลังโตแล้วจ้ะ งามมากเลย อันนี้ต้นเลมอนนะจ๊ะ ดูผัก อันนี้ลูกอะไรนะ หนูไม่รู้จัก ลูกอะไรไม่รู้ เพียวๆ นี่จ้ะ มะเขือเทศ โตไวมากเลย ไวจริงๆ กวางตุ้งออกดอกแล้ว เดี๋ยวว่าจะตัด ก็ไม่ได้ตัด โอ้ย แก่หมดแล้ว คง นี่นะจ๊ะ แก่หมดแล้ว โอ้ย ไม่ได้เข้ามา อันนี้ก็ <laughs> ไม่ได้แยกกระถางก็ออกดอกซะเลย ตายแล้ว หนูไม่ได้เข้ามา ไม่ได้อยู่บ้าน 2-3 วันก็ผักก็โตหมดเลย อันนี้เป็นแตงไทยนะจ๊ะ แตงไทยหนูเอาเมล็ดมาจากที่บ้านเลย ไม่หวังว่าจะได้กินลูกมันนะ ส่วนอันนี้จะเป็นแตงเล็กๆนะจ๊ะ เป็นแตงเล็กๆ อันนี้มะเขือเทศเหมือนกัน นี่แตงไทยลองเพาะเล่นก็คงตายแหละ อันนี้ต้นพริก พริกก็กำลังจะสวยอยู่ พริกก็กำลังจะสวย โอเค ใช้ได้อยู่จ้ะ ได้กินอยู่มั้งเนี่ย ได้กินอยู่จ้ะ กำลังออก โอเคเลยจ้ะ มันแน่นเกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละว่าง จะไอ้นั่น อันนี้ ต้นผงชูรส <laughs> โอ้ย ดูดอกดาวเรือง ดูดอกดาวเรืองจ้ะ ออกเยอะมาก ดู ออกเยอะมากเลย สวย แต่หนูต้องแยกพวกนี้ออกไปข้างนอก เพราะว่าพวกนี้ก็ทนหนาวได้ แต่อันนี้ก็ยกออกไม่ได้ มันอยู่แบบนี้ เดี๋ยวจะต้องจัดสวนใหม่สักหน่อย อันนี้ก็ต้องตัดออก มันกินพื้นที่ของเพื่อนฝูงไม่ได้ ต้องเอาออกจ้ะ เดี๋ยวยังไงหนูก็ต้องกราบลาไปด้วยคลิปนี้นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ ว่าไปด้วยต้นกวางตุ้งกันไปเลยจ้า ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย ต้นพริก อ้าย